ครับตองครับ
ครับ
ตอนนี้ ตองกลับมาเมืองไทยตอนนี้เข้ามาฝึกกับเอ่อทีมกิเลน
ครับ ใช่ครับ
ประมาณกี่วันครับ
อ่า คือผมกลับมาตั้งแต่วันที่ สิบห้า ครับผมก็ อ่า มีเวลาซ้อมเตรียมตัวเห็นมีชื่อทีมชาติด้วยก็เลย ก็เลยมามาหาทีมซ้อมก็เลยมาซ้อมที่เมืองทองครับผมแล้วก็
อ๋อ
เพื่อเพราะว่าเรียกเก็บตัว สามสิบ ใช่ไหมครับ ก็เลยก็เลยหาหาเรียกความฟิตครับ
ก็เราจะซ้อมไปถึง
ใช่ครับก็คือก่อนเข้าแคมป์เลยใช่ครับใช่
เอ่อยี่สิบเก้า อ๋อครับแล้วตองอาการบาดเจ็บของตอง
โอเคครับ ไม่มีไม่มีปัญหาครับหายเรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ตอนนี้เป็นตรงไหนครับตอง
ตอนนั้นเป็นที่เท้าครับ แต่ว่าตอนนี้หายร้อยเปอร์เซ็นต์
เท้านี่ไปไปโดนอะไรไป
ไม่ไม่ได้โดนอะไรครับ อยู่ดีๆมันก็เป็นขึ้นมาเอง
อาการยังไง
เหมือนเหมือนแป๊บๆอะไรเงี้ยพี่
อ๋อเจ็บแป๊บๆครับ
ใช่ นี่ ครับ
ยินดีต้อนรับการกลับมาครับ <laughs> สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ถ้าถ้าสุดปัดถ้ารับได้รับ โอเคพี่
No way, no way.
Normally go under the legs, but he improved.
ด้วยนะ เฮ้ยเก่งออกไป อดิศร